บาท มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะรอบนี้สูตรขึ้น Player เขาไป Player ก็สวยเหมือนกัน เปิดมาสวยๆ โอ้โห อย่านะ สวยงามทุกคนโอเค รอบนี้เราป๊อกเก้ามาแบบสวยๆนะจ๊ะ รอบนี้บวกมาอีก 200 ทุกคนสวยงามมาก ใครที่สนใจนะ สามารถตามมาได้เลยนะทุกคนนะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยหรือว่าใจมาก็ได้ @mt44 มีแอดนำหน้าด้วยนะจ๊ะสำหรับใครที่อยากตามก็ตามมาได้เลยเด้อสมัครสมาชิกวันนี้รับสูตรบาคาร่าฟรีเลยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกับน้องมาริเช่นเคยนะ วันนี้เราก็จะมาตามสูตร AI บาคาร่าด้วยงบ 100 บาทเท่านั้นนะทุกคนนะ มาดูกันว่าวันนี้เราจะรอดไหม เราก็อยู่ที่ค่าเซ็กซี่กันเหมือนเดิมนะทุกคนนะอ่ะรอบนี้สูตรบอกไป Player ค่ะทุกคน เราขอไป Player ก่อนเลยแล้วกันนะรอบแรก ไปยาวๆ มา8ว่ะ โอ้โห3แต้ม อ่ะ สวยอยู่ เออ ต้องแบบนี้ทุกคนโอเค ไม้แรกบวกมานะทุกคนนะ บวกไป 100 บาท ใครที่สนใจนะก็สามารถตามมาได้เลยนะทุกคนนะสมัครสมาชิกวันนี้เราแจกสูตรให้ฟรีนะจ๊ะ ใครที่เป็นสมาชิกแล้วสามารถทักมาเอาสูตรได้เลยนะทุกคนนะ เราแจกให้ฟรีเด้อ มารอบนี้โอ้โหสูตรยังไม่มาเลยว่ะ สูตรจะขึ้นไหมเนี่ย <coughs> ถ้าเป็นค่ายเซ็กซี่นะทุกคนนะสูตรมันก็จะมาช้านิดนึง โอ้ยเราดูดิ ไม่ทันว่ะ เราต้องรอไปเรื่อยๆนะทุกคนนะประมาณสัก3-4รอบหรือว่า2-3รอบนี่แหละทุกคนสูตรมันถึงจะขึ้นตรง อ่ะรอบนี้ Player ว่ะโอ้โหถ้าเราไปนี่ก็โดนนะเนี่ย ถ้าใครอยากตามสูตรจริงๆก็แนะนำค่าย SA Gaming นะทุกคนนะแม่นด้วยนะค่าย SA อ่ะ แล้วก็สูตรแบบมาเร็วทันใจมาก อุ้ยรอบนี้ Player สวยว่ะอ่ะสูตรก็บอกไป Player นะทุกคนนะเดี๋ยวเราอัด